สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้พาเดินชมทะเลนะครับ ทะเลนิ่งมากกว่านี้แล้วก็น้ำลงไปลึก เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูนะครับพี่น้องวันนี้ สักครู่นะครับ ไปกันเลยพี่น้อง พาเดินชมทะเล รอบๆครับ จะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วย ช่วงนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง กว่า ก็ยังมีคนเดินออกกำลังกายอยู่ครับผม พระอาทิตย์ก็ รู้สึกขึ้นไปสูงแล้วนะครับ แต่ยังไม่ร้อนมาก อากาศยังดีอยู่ครับ ครับรอบๆ บรรยากาศก็โอเคครับ ชายหาดทอดยาวเลยครับ ฝั่งนี้ทางจะเป็น เข้าสู่ตลาดหัวหินนะครับ ฝั่งนี้ ด้านนี้จะเป็นเขาตะเกียบครับ เขาตะเกียบครับเขาตะเกียบ น้ำลงลึกมากครับ ครับน้ำนิ่งมากเลยครับพี่น้อง น้ำลงลึกครับวันนี้ นี่ครับ น้ำเริ่มใสแล้วครับ ช่วงนี้ ไม่มี น้ำน้ำดีแล้วนะครับ น้ำไม่น้ำไม่เสียแล้วครับผมช่วงนี้ น้ำเย็นดีมากครับ ใสดี ใสมากครับน้ำใสมากพี่น้อง น้ำใสมองเห็นพื้นเลยครับ มาเที่ยวได้นะครับช่วงนี้ บรรยากาศดีมากครับ ที่อำเภอหัวหินนะครับ น้ำนิ่งมากครับช่วงนี้ใส แจ๋วเลยครับ ดีนะครับทะเลอ่าวไทยทะเลหัวหินนะครับ น้ำเริ่มใสดีแล้วครับช่วงนี้ ใสมากครับน้ำใสมากครับดู อากาศดีครับ ลมเย็นเหมือนหน้าหนาวนะครับช่วงนี้ ดูแล้วเหมือนหน้าหนาวเลยครับอากาศดี ลมเย็น ช่วงเช้านี้ช่วงนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าครับยังไม่แปดโมงครับ แต่ ดวงอาทิตย์ขึ้นไปนู่น เหมือนเก้าโมงครับอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้น อากาศดีมากครับวันนี้ เมื่อสองสามวันได้ข่าวว่าน้ำเบียด ป่าเข้า แต่มาไม่ถึงนะครับ มาถึงแถวแถวชะอำครับได้ข่าวมา ครับก็มีคนหาปลาอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเริ่มจะมีเริ่มจะคึกคักกลับมาอีกรอบแล้วนะครับตอนนี้ น้ำเย็นใสดีมากเลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี หรือ สมาชิก ท่านใดที่อยากมาเที่ยวทะเลนะครับ ก็มาได้เด้อครับเด้อทะเล หัวหินครับช่วงนี้น้ำดีครับน้ำใส บรรยากาศดีครับผม ขออนุญาตพูดกลางไปด้วยพูดอีสานด้วยเด้อครับพี่น้อง น้ำใสดีครับ ไม่ได้ไปใสหรอกครับ นี่ครับบ้านก็อยู่นี่นะครับเนี่ย บ้านอยู่ข้างคอนโดเนี่ยครับคอนโดสูงนี่คอนโดรูปเรือนะครับ ได้ย่างลงมาเล่นมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่า บรรยากาศหัวหินทะเลหัวหินช่วงนี้เป็นยังไงก็นี่แหละครับน้ำใสแจ๋วเลยครับ คลื่นก็เรียบครับช่วงนี้ คลื่นดีนะครับช่วงนี้ ครับ มีคนหาปลาครับหาปลา คนจับปลาเด้อพี่น้อง มีของเล่นพร้อมครับเนี่ย พระเจ้า ขี่ของเล่นลงมาเที่ยวครับ มีม้าพร้อมพี่น้อง มาบริการ นักท่องเที่ยว เดินเล่นชายหาดพี่น้อง นี่ครับ มีมาคอยบริการมีเรือครับมีเรือ ครับเรือเจ็ตสกีบานาน่าโบ๊ท คอยบริการพร้อมครับพี่น้อง มาเที่ยวมาชมได้นะครับ เขาตะเกียบครับนี่เขาตะเกียบ เขาตะเกียบครับ นี่ก็หมู่บ้านเขาตะเกียบไปเนี่ย เขาตะเกียบ น้ำใสดีมากครับพี่น้อง มันเล่นก็ระวังแมงกระพรุนอย่างเดียวครับ ถ้ากระพรุน ตัวใสๆไม่เท่าไหร่แต่ถ้ากระพรุนไฟเนี่ยมันจะออกสีแบบนี้ครับ แต่นี่ไม่ใช่กระพรุนนะครับ เป็นขยะ กระพรุนมันจะตัวใสๆนี่ไม่เจอครับ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู แมงกระพรุน ตัวนั้นโดนแล้วคันด้วย แสบร้อนด้วย ต้องระวังครับ ส่วนมากจะหน้าฝน จะเยอะ หอยหอย หอยอะไรเขาเรียก หอยเสฉวนพี่น้อง น่าจะตายแล้วครับตัวนี้ น่าจะตายไปแล้ว ปูครับปูปู มีหอยด้วยครับมีหอยมีปูด้วยนะ ปูนี่น่าจะตายแล้วครับ หอยมากินกัน หอยมากินปูปูตายครับพี่น้องนี่ หอย หอยดาว หอยดาวหอยดาวหอยดาวครับหอยดาว มี เรือบานาน่าโบ๊ทเจ็ตสกี คอยบริการนะครับพี่น้องเนี่ย สนใจก็มาเที่ยวได้ครับ มีเรือบานาน่าโบ๊ทเจ็ตสกี มีม้าแคระคอยบริการนักท่องเที่ยวครับ เนี่ยครับพี่น้อง แมงกระพรุนแมงกระพรุน อันนี้ก็เรียกกระพรุนหนัง ตัวนี้ ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ครับตัวนี้จะคัน จะคันเป็นผื่น แต่ถ้าอีกตัวแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าสีออกแดงๆตัวนั้นกระพรุนไฟ ตัวนั้นจะอันตรายนะครับพี่น้อง นี่ถ้าเจอลักษณะนี้ก็คือแมงกะพรุนนะครับ มิฉะนั้นอย่าไปจับนะครับพี่น้องอันตรายครับ ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมาก อยากพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทะเลหัวหินครับ ช่วงนี้ทะเลก็โอเคครับ ทะเลก็ ใส น้ำปกติแล้วนะครับ เด้อพี่น้องอยากมาเที่ยวกับมาเด้อครับเด้อทะเลหัวหินครับช่วงนี้บรรยากาศกำลังดี จังใดสำหรับมื้อนี้ก็ฝากขอบบุญขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชม จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ